สวัสดีครับก่อนชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมมาอยู่กับนะครับ Epson นะครับผม L360 นะครับผมตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าปริ้นไม่ได้นะครับผมก็คือ ไม่สามารถสั่งปริ้นได้นะครับแต่ตอนนี้อาการผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมอันนี้มาดูไปพร้อมกันนะครับผมอันนี้ผม เสียบปลั๊กนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องนะครับผม เดี๋ยว test ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องนะครับ standby ไฟเขียวขึ้นให้ไฟเขียวขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวเราจะมาสั่งปริ้นดูนะครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่าปริ้นไม่ได้นะครับผม หัวพิมพ์วิ่งแล้วก็ขยับปกติอยู่นะครับผม ไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นงานดูนะครับผม ถ้าไฟเขียวนะครับผมหยุดนิ่งอันนี้คือเครื่องปกตินะครับผมแต่ลูกค้าแจ้งมาว่ามันปริ้นไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมาสั่งปริ้นดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนนะครับผม โอเคครับผมถ้าอาการนี้นะครับผม เห็นไหมครับผม กระดาษติดนะฮะ นะครับกระดาษติดนะครับผม นี่นะครับผม ออกมาแค่ฝั่งเดียวนะครับผมแล้วก็ไฟแดงค้างตรงรูปกระดาษนะครับผม ตัวเครื่องนะครับผมจะฟ้องว่า paper jam นะครับผม คือกระดาษติดนะฮะ อาการนี้นะครับผมดูจากลักษณะแล้วเห็นไหมครับมันดึงลงมาฝั่งเดียวนะครับผมคือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับผมมันไม่ดึงมาแสดงว่าฝั่งนี้ต้องมีอะไรติดนะครับผม อันนี้คือสาเหตุที่ลูกค้าแจ้งมานะครับบอกว่า เครื่องปริ้นไม่ได้นะครับผมน่าจะเกิดจากตัวกระดาษติดนะครับ เราจะเอากระดาษออกนะครับผมเบื้องต้นนะครับผม ค่อยๆดึงกระดาษขึ้นนะครับผมอย่าดึงแรงนะครับเดี๋ยวตัวเซ็นเซอร์กระดาษหลุดนะครับผม ค่อยๆขยับนะครับแล้วดึงนะฮะ นะครับ จากนั้นนะครับผมเราจะมาดูฝั่งนี้นะครับผม ที่กระดาษไม่ลงนะครับคือฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพับกระดาษนะครับผมกระดาษ A4 เรานี่แหละนะครับผม ตัวนี้ในหลายๆคลิปผมก็จะมีสอนนะครับผมอาการก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของกระดาษติดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรติดนะครับผม เราพับกระดาษให้เป็นลักษณะนี้นะครับผม ฝั่งนี้ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ที่กระดาษไม่ดึงลงมามันต้องมีอะไรติดฝั่งนี้นะครับผมจะใช้ไขควงปากแบนแบบนี้นะครับผม งัดเข้าไปในนี้นะครับผม งัดเข้าไปอย่างนี้นะครับงัดขึ้นนะฮะแล้วกระดาษสอดเข้าไปนะครับผม สอดเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นไปเลยนะครับดันขึ้นไปจากนั้นเราก็มาดู ด้านหลังที่เราดันกระดาษขึ้นไปนะครับว่ามันมีอะไรติดหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดีก่อน อ๋อเห็นไหมครับผม มันมีเศษกระดาษทิชชู่ขาวๆเห็นไหมครับมันดันขึ้นมา น่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ตัวนี้ครับผมที่ติด นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอากระดาษออกนะครับดึงออกเบาๆนะครับผม ดึงกระดาษออกมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นผมจะลองปิดเครื่องดูนะครับผม ปิดเครื่องเสร็จปุ๊บจากนั้นก็เปิดเครื่องนะครับผม เดี๋ยวมาลองสั่งปริ้นดูนะครับผมหลังจากที่เราเอาตัวทิชชู่ตัวนี้ออกแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ เกิดจากทิชชู่ติดนะครับผม เครื่องปกติแล้วนะครับผมเห็นไหมครับอาการง่ายๆพวกนี้ครับผมเราสามารถเช็คหรือแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเองได้นะครับผมก่อนที่จะยกหาช่างอะเนาะ คือเราต้องจำไว้เสมอว่าถ้าเครื่องปริ้นนะครับเปิดขึ้นมาไฟเขียวขึ้น standby อย่างนี้อันนี้คือเครื่องปกติแต่ถ้าเราปริ้นแล้วมีปัญหาเนี่ยเราก็ดูว่ามันฟ้อง error จากลักษณะไหนนะครับหรือ error แบบไหนนะครับผม เดี๋ยว test พวกสีพวกหัวพิมพ์นะครับผม สีออกมาครบนะครับผมอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวมีเศษ กระดาษเศษทิชชู่ติดนะครับ เห็นไหมครับ สีอะไรออกมาครบนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ